สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่กิตติ กู๊ดคาร์นะครับแล้วก็พบกับผมน้องโบ๊ทคนเดิมเลยนะครับซื้อรถมือสองเราจะต้องเช็คอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับผมมีเทคนิคเวลาจะไปซื้อรถมือสองนะครับว่าเขาดูกันยังไงนะแล้วเขาจะต้องดูอะไรบ้างนะครับมาก็มาดูในส่วนของภายนอกกันบ้างครับว่าภายนอกเนี่ยถ้าคนที่ไม่รู้เราก็ดูด้วยตาเปล่าเอาไว้ก่อนนะฮะก็ดูว่าสีเนี่ยมันเท่ากันไหมสีเคยทำมาไหมนะฮะเรียกได้ว่าอารมณ์อะไรเนี่ยมันอยู่ครบหรือเปล่าสังเกตดูดีๆนะครับตาฟงตาไฟเนี่ยครบไหมติดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะถ้าใครดูสีไม่เป็นนะพูดถึงถ้าอย่างคนดูสีเป็นเขาจะรู้นะเขาก็เขาก็รู้แล้วบางคนนะ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเอาก็ดูด้วยว่ามันเท่ากันหรือเปล่าอะไรแค่นี้แหละนะประมาณนี้เรื่องของสีนะครับรายละเอียดมีค่อนข้างเยอะนะครับบอกประมาณนี้แล้วกัน
แล้วแล้วแต่คนชอบเลยอันนี้
เออแล้วแต่คนชอบว่าเขาจะเช็คยังไงในเรื่องของภายนอกนะฮะเราก็ดูในเรื่องของเอ่อริ้วรอยนะฮะในเรื่องของสีว่ามันสมบูรณ์ไหมอุปกรณ์ไฟลงไฟเลี้ยวไฟท้ายเนี่ยครบไหมเรามาดูล้อกันครับผมว่าวิธีดูล้อเนี่ยเขาจะดูยังไงบ้างอันดับแรกเลยต้นๆเลยครับถ้าคุณผู้ชมจะดูล้อนะครับดูที่ยางเป็นหลักเลยครับว่ายางปีอะไรมีแตกลายงาตรงไหนมีบวมตรงไหนบ้างนะฮะแล้วก็ลองลงมาจะเป็นแม็กครับแต่แม็กก็ดูที่สภาพมันโอเคนะครับเพราะว่าแม็กแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแล้วแต่รุ่นแต่ตัวไปสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับยางเขาจะมีให้มามาบอกให้นี่นี่ฮะยางปีสิบเก้าครับผมนะปีสิบเก้าตัวนี้ขนาดยางก็เอ่อสองหนึ่งห้า ทับหกสิบห้า อาร์ สิบหกนะครับนี่แหละตัวนี้ยางปีสิบเก้าดอกเหลือๆครับใช้งานได้ยาวๆครับหลักๆแล้วนะครับตัวนี้ให้ดูที่ปีแล้วก็คุณภาพของยางนะครับ มาครับอันดับต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ มาตัวนี้ฮะใจความสำคัญของเขาเลยนะฮะก็ดูด้วยตาเปล่าเรื่องความสะอาดแต่สะอาดตาไหมอุปกรณ์ข้างในครบหรือไม่นะครับตัวนี้แบตเบิดดีหรือเปล่าคานหน้าแก้มข้างเดิมไหมหัวน็อตเนี่ยมีเปลี่ยนมาหรือไม่นะฮะอันนี้ก็ควรดูได้เลยถ้าไม่เดิมอยู่ไม่ครบนี้ก็สันนิษฐานได้ว่ารถไม่เดิมแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญต้องสตาร์ทเครื่องลองด้วยนะครับครับ ต่อไปนะฮะเราจะมาดูในส่วนของภายในกันนะครับ ภายในครับก็เราก็ไม่ต้องเช็คอะไรมากดูแค่ว่าอุปกรณ์ครบไหมสะอาดตาไหมนะมีอะไรชำรุดหรือเปล่าถ้าอุปกรณ์ครบนะสะอาดก็เป็นว่าใช้ได้ครับ และขั้นตอนสำคัญครับคุณผู้ชมครับเราต้องสตาร์ทเครื่องดูก่อนครับ <laughs> อ่ะถ้าเครื่องสตาร์ทติดชึ่งเนี่ยเป็นโอเคแล้วครับสิ่งสำคัญนะครับคุณผู้ชมครับก่อนขับขี่ทุกครั้งเนี่ยต้องนี่ฮะคาด belt แล้วก็วิธีเช็ค belt ว่าใช้ได้หรือเปล่าก็ ลองกระตุกดูครับนี่ถ้ามันล็อกนี่เป็นอันว่าใช้ได้นะฮะ
หรือล็อก
แรงรถนี่ใช้ได้เลยนะ ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคนะครับ สภาพเดิมๆครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เชื่อได้ว่าเลยว่าเป็นรถเดิมแน่นอนนะครับ ถามว่า ช่วงล่างในเรื่องระบบเวลาลงหลุมลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้พูดจนอวยเกินไปนะฮะมันก็ ถ้าพูดถึงเรื่องสี่ประตูอ่ะของรถกระบะ มันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมันไม่ได้นิ่มจนว่าไม่รู้สึกอะไรเลยนะมันก็มีลง แรงบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น ช่วงล่างไม่มีเสียงดังก๊อกแก๊กเลยนะครับช่วงล่างไม่มีเสียงดังก๊อกแก๊กเลย เนี่ยเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเวลาเบรก สภาพเครื่องยังดีอยู่ออกตัวเกียร์สองสบาย <laughs> นะออกตัวเกียร์สองสบาย โอเคเลยนะไม่ต้องรอนานเหยียบจึ๊กๆเลยก็ได้แต่ว่ามันไม่ดีกับตัวรถนะ <laughs> แล้วก็ตัวเราด้วย เอามาแล้วกิตติกู๊ดคาร์ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo Champ สองจุดห้า จี ปี สิบสี่ คันนี้เป็นรถสี่ประตูนะครับสภาพผมพาไปดูแล้วนะว่าเป็นยังไงห้องเครื่องดูยังไงนะสีดูยังไงภายในดูยังไงระบบเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจอยากจะดูรายละเอียดรูปภาพหรือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถทักไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะฮะหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ Facebook ที่เราลงคลิปนี้ไว้นะครับผมเรามีเซลล์คอยตอบอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฝากด้วยนะครับกับกิตติกู๊ดคาร์ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้เพื่อที่เวลาเราอัปเดตโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆหรืออัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้าไปจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วไปพบกันใหม่นะครับกับข่าวสารดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ผมโบ๊ทกิตติกุดคาขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปกิตติกู๊ดคาร์ออกรถศูนย์บาทสวัสดีครับ